เคยรู้สึกไหมครับ ว่าคุณกำลังใช้ชีวิตเหมือนทาสในยุคโบราณ คุณตื่นขึ้นมาทุกวันเพื่อทำงานหนัก ทุ่มเททั้งแรงกายและสติปัญญา แต่สุดท้ายผลผลิตทั้งหมดที่คุณสร้างขึ้นกลับไม่ได้เป็นของคุณ เงินไหลผ่านมือคุณไป เหมือนสายน้ำที่รินไหลผ่านซอกนิ้ว มันจ่ายเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ จนหมดสิ้น เหลือทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และความกังวลสำหรับเดือนต่อไป คุณกำลังวิ่งอยู่ในวงล้อที่ไม่มีวันสิ้นสุด ยิ่งคุณหาเงินได้มากเท่าไหร่ ดูเหมือนว่ารายจ่ายก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามเป็นเงา คำถามที่แท้จริงไม่ใช่ทำไมคุณถึงหาเงินได้ไม่พอ แต่คือทำไมเงินถึงไม่เคยอยู่กับคุณ ถ้าผมบอกคุณว่า ปัญหาความยากจนไม่ใช่สิ่งใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในยุคทุนนิยม แต่เป็นปัญหาที่เก่าแก่พอๆกับอารยธรรมของมนุษย์ และวิธีแก้ก็ได้ถูกค้นพบมาแล้วเมื่อหลายพันปีก่อน ในนครที่มั่งคั่งที่สุดในโลกยุคโบราณ นครบาบิโลน วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลากลับไป ไม่ใช่เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ แต่เพื่อถอดรหัสคัมภีร์ทางเงินที่เก่าแก่ที่สุด เพื่อเรียนรู้เจ็ดกฎอมตะที่จะเปลี่ยนทาสของเงินให้กลายเป็นนายเหนือเงิน และสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ไม่ว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ก็ตาม กฎข้อที่ หนึ่ง จงจ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ นี่คือกฎข้อแรก และเป็นกฎที่สำคัญที่สุด มันคือศิลาฤกษ์ของอิสรภาพทางการเงินทั้งหมด มันคือการประกาศสงครามกับระบบความคิดที่เราถูกตั้งโปรแกรมมาทั้งชีวิต สังคมยุคใหม่ได้สอนให้เราจ่ายเงินให้คนอื่นก่อนเสมอ ทันทีที่เงินเดือนเข้าบัญชี มันจะถูกส่งต่อไปยังเจ้าของบ้านในรูปของค่าเช่า ถูกส่งต่อไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตในรูปของค่าอาหาร ถูกส่งต่อไปยังบริษัทบัตรเครดิต และสถาบันการเงิน เราจ่ายให้ทุกคนยกเว้นคนที่สำคัญที่สุด นั่นคือตัวเราเอง และถ้ามีเงินเหลือเราถึงจะเก็บไว้ให้ตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่มักจะไม่เหลือ หรือเหลือเพียงเศษเหรียญที่ไร้ความหมาย แต่คัมภีร์บาบิโลนกล่าวไว้ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง สำหรับทุกสิบเหรียญที่เจ้าหามาได้ จงเก็บไว้ให้ตัวเองอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ นี่คือแนวคิดของการจ่ายให้ตัวเองก่อน pay yourself first ซึ่งเป็นมากกว่าแค่เทคนิคการออมเงิน มันคือการปฏิวัติทางปรัชญา มันไม่ใช่การออม แต่มันคือการสร้างรายได้ให้กับตัวตนในอนาคตของคุณ คุณต้องมองว่าตัวคุณในอนาคตคือบุคคลที่สำคัญที่สุด คือเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุด คือหุ้นส่วนทางธุรกิจที่คุณต้องแบ่งกำไรให้ก่อนใครทั้งหมด การกระทำนี้คือการส่งข้อความที่ทรงพลังไปยังจิตใต้สำนึกของคุณว่า ฉันมีค่าพอที่จะได้รับส่วนแบ่งจากหยาดเหงื่อแรงงานของฉันเป็นคนแรก ไม่ว่าคุณจะหาเงินมาได้เท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นหลักพันหรือหลักแสน จงนำเงินอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ออกมาเก็บไว้ในถุงเงิน หรือบัญชีเพื่อการลงทุนของคุณทันที ก่อนที่คุณจะนำเงินส่วนที่เหลือไปใช้จ่ายในเรื่องอื่นใด จงเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยเงินเพียง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ในช่วงแรกมันอาจจะรู้สึกอึดอัดเหมือนต้องรัดเข็มขัด แต่ในไม่ช้าคุณจะปรับตัวได้ สมองและร่างกายของคุณจะเรียนรู้ที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด และคุณจะพบว่าคุณสามารถใช้ชีวิตได้ โดยที่แทบไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง แต่ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้นในถุงเงินของคุณอย่างเงียบๆ ทุกเหรียญที่คุณเก็บไว้ไม่ใช่แค่โลหะที่ไร้ชีวิต แต่มันคือธาตุทองคำตัวแรกที่พร้อมจะทำงานให้คุณ มันคือเมล็ดพันธุ์แห่งต้นไม้แห่งความมั่งคั่ง และนี่คือก้าวแรกของการสร้างกองทัพแห่งอิสรภาพทางการเงินของคุณ กฎข้อที่ สอง จงควบคุมรายจ่ายของเจ้า หลังจากที่คุณเริ่มจ่ายให้ตัวเองก่อน และมีธาตุทองคำตัวแรกแล้ว คุณจะพบกับศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณเอง ศัตรูที่ทรงพลังและแนบเนียนยิ่งกว่าขโมยใด ๆ นั่นคือความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด ปรัชญาพุทธกล่าวไว้ว่า ความอยากคือบ่อเกิดแห่งทุกข์ ในทางการเงินก็เช่นเดียวกัน รายจ่ายที่ไม่จำเป็น คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ซึ่งพันธนาการเราไว้กับความยากจน เรามักจะสับสนระหว่างความจำเป็น needs กับความต้องการ wants เราทำงานหนักเพื่อซื้อสิ่งของที่เราไม่ได้ต้องการจริง ๆ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนที่เราอาจจะไม่ได้ชอบด้วยซ้ำ เราใช้เงินที่เราไม่มีเพื่อซื้อความสุขจอมปลอมที่จางหายไปในเวลาอันสั้น กฎของพาร์กินสันไม่ได้ใช้ได้แค่กับเรื่องเวลา แต่มันยังใช้ได้กับเรื่องเงินด้วย รายจ่ายจะขยายตัวให้เต็มตามรายได้ที่คุณมีเสมอ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งส่วนใหญ่ถึงกลับมาล้มละลายในเวลาไม่กี่ปี หรือทำไมคนที่ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น ถึงยังคงรู้สึกว่าเงินไม่พอใช้ เพราะเมื่อรายได้เพิ่มขึ้น ความต้องการก็จะขยายตัวตามไปด้วย จากกาแฟธรรมดากลายเป็นกาแฟแบรนด์เนม จากรถยนต์คันเก่ากลายเป็นรถยนต์คันใหม่ มันคือวงจรที่ไม่สิ้นสุด ดังนั้นจงอย่าไว้ใจความรู้สึกของตัวเอง แต่จงไว้ใจตัวเลข จงทำบัญชีรายจ่าย ไม่ใช่เพื่อทรมานตัวเองด้วยความรู้สึกผิด แต่เพื่อวินิจฉัยโรคร้ายทางการเงินของคุณอย่างตรงไปตรงมา จงบันทึกทุกบาททุกสตางค์ที่คุณใช้จ่ายออกไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม แล้วคุณจะตกใจกับความจริงที่ปรากฏ คุณจะเห็นว่าเงินของคุณรั่วไหลไปกับความต้องการเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่มีพิษสง เช่น ค่ากาแฟ ค่าสมาชิกรายเดือนที่คุณไม่ได้ใช้ หรือการซื้อของออนไลน์ชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่เมื่อรวมกันแล้ว มันคือพายุที่ทำลายความมั่งคั่งของคุณอย่างเงียบๆ เมื่อคุณเห็นความจริงแล้ว จงสร้างงบประมาณขึ้นมา งบประมาณไม่ใช่กรงขังที่จำกัดอิสรภาพ แต่มันคือแผนที่ที่จะนำทางให้เงินของคุณทำงานเพื่อเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เพื่อสนองความต้องการชั่ววูบของสมองส่วนที่อยากได้รางวัล จงจัดสรรเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือของคุณให้กับรายจ่ายที่จำเป็นจริง ๆ และจงตัดรายจ่ายที่เป็นเพียงความต้องการออกไปอย่างเลือดเย็น นี่คือการประกาศอิสรภาพจากลัทธิบริโภคนิยมที่คอยกระซิบข้างหูคุณตลอดเวลา และเป็นการควบคุมบังเหียนชีวิตการเงินของคุณอย่างแท้จริง เป็นครั้งแรก กฎข้อที่ สาม จงทำให้ทองคำของเจ้าเพิ่มพูน เมื่อคุณมีธาตุทองคำที่เก็บสะสมไว้ในถุงเงินจากการจ่ายให้ตัวเองก่อน และควบคุมรายจ่ายแล้ว การปล่อยให้มันนอนนิ่ง ๆ อยู่ในบัญชีออมทรัพย์ ที่ให้ดอกเบี้ยเพียงน้อยนิด ก็ไม่ต่างอะไรกับการมีกองทัพที่แข็งแกร่ง แต่ขังไว้ในค่ายทหาร และไม่เคยส่งออกไปรบ มันคือศักยภาพที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ให้สูญเปล่า กฎข้อที่ สาม คือ จงส่งธาตุทองคำของคุณออกไปทำงาน และให้ลูกหลานของมันทำงานให้คุณต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือพลังของการลงทุนและดอกเบี้ยทบต้น สิ่งที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยเรียกว่า สิ่งมหัศจรรย์อันดับที่ แปด ของโลก ผู้ที่เข้าใจมันจะได้รับมัน ส่วนผู้ที่ไม่เข้าใจจะต้องจ่ายมัน เงินที่คุณเก็บออมไว้คือต้นทุน คือกองทัพทหารชุดแรกของคุณ ผลตอบแทนจากการลงทุนไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยจากพันธบัตร เงินปันผลจากหุ้น หรือกำไรจากการค้าขาย คือลูกหลานของทาสทองคำเหล่านั้น คือกองทัพชุดที่ สอง ที่เกิดจากการทำงานของกองทัพชุดแรก และเมื่อคุณนำผลตอบแทนนั้นกลับไปลงทุนต่อ หรือที่เรียกว่า reinvest กองทัพของคุณก็จะขยายใหญ่ขึ้นอย่างทวีคูณ ทหารของคุณจะออกไปสร้างทหารใหม่ๆ ซึ่งจะออกไปสร้างทหารเพิ่มขึ้นไปอีก จนกลายเป็นกองทัพขนาดมหึมาที่ทำงานให้คุณทั้งวันทั้งคืน แม้ในยามที่คุณหลับ นี่คือหนทางเดียวที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากการต้องใช้เวลาของตัวเองไปแลกกับเงินได้อย่างแท้จริง การจะทำเช่นนี้ได้ คุณต้องแสวงหาความรู้ ดังที่ปรัชญาของโซกราตีสกล่าวไว้ว่า ชีวิตที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบ คือชีวิตที่ไร้ค่า การลงทุนที่ไม่ได้ผ่านการศึกษาและความเข้าใจก็เช่นเดียวกัน มันไม่ใช่การลงทุน แต่มันคือการพนันที่อันตราย จงปรึกษาผู้ที่มีปัญญาและประสบการณ์ จงศึกษาจากคนที่สร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้จริง ไม่ใช่จากคนที่ขายฝันลมๆแล้งๆ จงเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างโอกาสในการลงทุนที่ดี ซึ่งมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง กับหลุมพรางที่ฉาบด้วยคำสัญญาของผลตอบแทนที่สวยหรูและรวดเร็ว จงอดทน เพราะการสร้างกองทัพต้องใช้เวลา ต้นไม้ที่แข็งแกร่งไม่ได้เติบโตขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เมื่อมันเริ่มเดินเครื่องแล้ว ไม่มีอะไรจะหยุดยั้งพลังของมันได้ กฎข้อที่ สี่ จงปกป้องทองคำของเจ้าจากการสูญเสีย ก่อนที่จะคิดถึงผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ ก่อนที่จะฝันถึงการขยายอาณาจักร ปราชญ์แห่งบาบิโลนสอนบทเรียนที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งว่า จงคิดถึงการปกป้องเงินต้นของเจ้าไว้ก่อนเสมอ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะส่งกองทัพทั้งหมดของคุณออกไปรบในสงครามที่คุณไม่มีวันชนะ การสูญเสียเงินต้น คือการทำลายธาตุทองคำที่คุณอุตสาห์เก็บสะสมมาอย่างยากลำบาก มันคือการถอยหลังกลับไปสู่จุดเริ่มต้น หรือแย่กว่านั้น คือการสูญเสียความมั่นใจจนไม่กล้าที่จะลงทุนอีกเลย วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่ในยุคของเรา ก็ได้ย้ำกฎข้อนี้ไว้อย่างชัดเจนว่า กฎข้อที่ หนึ่ง อย่าขาดทุน กฎข้อที่ สอง อย่าลืมกฎข้อที่ หนึ่ง กฎข้อที่ ห้า จงทำให้ที่อยู่อาศัยของเจ้าเป็นการลงทุนที่สร้างกำไร สำหรับชาวบาบิโลน การมีบ้านเป็นของตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบาย หรือการแสดงสถานะทางสังคม แต่มันคือเสาหลักแห่งความมั่งคั่ง ความมั่นคงทางจิตใจ เมื่อคุณเป็นเจ้าของบ้าน เงินที่คุณเคยจ่ายเป็นค่าเช่าให้กับคนอื่นทุกเดือน ซึ่งเป็นเงินที่หายไปตลอดกาลจะถูกเปลี่ยนทิศทาง มันจะกลายเป็นการชำระหนี้ให้กับทรัพย์สินที่เป็นของคุณเอง ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายไป คือการสร้างอิฐทีละก้อน เพื่อก่อร่างสร้างกำแพงแห่งความมั่นคงของคุณ มันคือการเปลี่ยนรายจ่ายให้กลายเป็นการออมภาคบังคับ การมีบ้านเป็นของตัวเองช่วยลดรายจ่ายที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตในระยะยาวทำให้คุณมีเงินเหลือมากขึ้น ที่จะส่งไปเป็นทหารในกองทัพทองคำของคุณ และมันยังมอบความรู้สึกภาคภูมิใจ และรากแก้วที่มั่นคงให้กับชีวิตและครอบครัว ความรู้สึกของการได้เป็นเจ้าของที่ดินและที่พักพิงของตัวเอง คือความมั่นคงทางจิตใจที่เงินทองก็ไม่สามารถซื้อได้ มันทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระจากความไม่แน่นอนของการต้องย้ายบ้าน หรือการขึ้นค่าเช่า ในยุคปัจจุบัน กฎข้อนี้อาจจะตีความได้กว้างขึ้น และต้องปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ของแต่ละคน มันคือการตัดสินใจเรื่องที่อยู่อาศัยอย่างชาญฉลาด สำหรับบางคนอาจจะเป็นการซื้อบ้านในทำเลที่มีศักยภาพ ในการเติบโตของมูลค่าในอนาคต หรือการซื้อบ้านที่สามารถปล่อยเช่าบางส่วน เพื่อสร้างกระแสเงินสดได้ สำหรับบางคน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคล่องตัว การเลือกเช่าในที่ที่จะช่วยให้คุณประหยัดเงิน เพื่อไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า อาจจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่า หัวใจของมันคือการมองที่อยู่อาศัยไม่ใช่แค่รายจ่ายหรือความฝัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ที่ต้องผ่านการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ กฎข้อที่ หก จงประกันรายได้สำหรับอนาคต ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สุขภาพที่แข็งแรงในวันนี้อาจจะเจ็บป่วยในวันหน้า พลังในการทำงานที่เต็มเปี่ยมในวัยหนุ่มสาว ย่อมโรยราไปตามกาลเวลา และไม่มีใครสามารถหลีกหนีความตายได้ ปราชญ์แห่งบาบิโลนเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ดี จึงได้วางกฎข้อนี้ไว้เพื่อเป็นการสร้างตาข่ายนิรภัยให้กับชีวิต เพื่อป้องกันไม่ให้โชคร้ายเพียงครั้งเดียว มาทำลายทุกสิ่งที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต จงเตรียมการสำหรับวันที่เจ้าไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป และสำหรับครอบครัวของเจ้าในวันที่เจ้าจากไป ในยุคโบราณอาจจะเป็นการเก็บสะสมทรัพย์สิน หรืออสังหาริมทรัพย์ ไว้ให้ลูกหลาน หรือการสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ในยุคปัจจุบัน กฎข้อนี้คือความสำคัญของการประกันชีวิต และการวางแผนเพื่อการเกษียณอย่างเป็นระบบ มันคือการแบ่งเงินส่วนเล็กๆ ในวันนี้ เพื่อซื้อความคุ้มครองจากความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงในอนาคต มันคือการแสดงความรับผิดชอบและความรักต่อครอบครัว เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไม่ลำบาก แม้ในวันที่ไม่มีเราเป็นเสาหลักอีกต่อไป การทำประกันชีวิตไม่ใช่การแช่งตัวเอง แต่คือการวางแผนอย่างชาญฉลาดที่สุด คือการยอมรับความจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง และการเตรียมพร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงนั้น คือปัญญาอันสูงสุด นอกจากนี้การวางแผนเพื่อการเกษียณก็คือการประกันรายได้สำหรับตัวคุณเองในอนาคต คือการสร้างกองทุนที่จะเลี้ยงดูคุณในยามที่คุณไม่มีแรงจะทำงานหาเงินอีกต่อไป มันคือการทำให้แน่ใจว่าธาตุทองคำที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต จะแข็งแกร่งพอที่จะดูแลคุณไปจนถึงวันสุดท้าย การประกันรายได้สำหรับอนาคต คือการมองข้ามความต้องการในปัจจุบัน ไปสู่การสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนและแท้จริง กฎข้อที่ เจ็ด จงเพิ่มพูนความสามารถในการหารายได้ของเจ้า กฎ หก ข้อแรกคือการจัดการเงินที่คุณมีอยู่ คือการสร้างป้อมปราการและบริหารกองทัพของคุณ แต่กฎข้อสุดท้ายนี้คือการเพิ่มขนาดของสายน้ำที่จะไหลเข้ามาในถุงเงินของคุณ คือการทำให้กองทัพของคุณได้รับกำลังเสริมอย่างต่อเนื่อง ความปรารถนาที่จะมีเงินมากขึ้น ไม่ใช่ความโลภที่น่ารังเกียจ แต่มันคือแรงผลักดันที่น่ายกย่อง ตราบใดที่มันมาจากการพัฒนาตัวเอง จงอย่าหยุดนิ่ง จงทำให้ตัวเองเฉียบคม และมีค่ามากขึ้นในทุกๆวัน จงเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จงศึกษาหาความรู้ในสาขาอาชีพของคุณให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จงเป็นคนที่ทำงานได้ดีขึ้น ฉลาดขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยิ่งคุณมีความสามารถมากขึ้นเท่าไหร่ คุณค่าของคุณในตลาดแรงงานก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น และความสามารถในการหารายได้ของคุณก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังที่ปรัชญากล่าวไว้ว่า ทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไม่มีใครสามารถขโมยไปจากเราได้ คือตัวเราเอง จงลงทุนในการศึกษาและการพัฒนาตัวเอง เพราะมันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดและยั่งยืนที่สุด มันคือการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างเงินได้ด้วยตัวเอง เมื่อสายน้ำแห่งรายได้ของคุณใหญ่ขึ้น คุณก็จะสามารถแบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ไปสร้างกองทัพทองคำของคุณได้มากขึ้น และวงจรแห่งความมั่งคั่งของคุณก็จะหมุนเร็วขึ้นและทรงพลังยิ่งขึ้น มันคือการสร้างวงจรเชิงบวกที่ไม่มีที่สิ้นสุด กฎทั้ง เจ็ด ข้อจากคัมภีร์บาบิโลน ไม่ใช่สูตรลับที่ซับซ้อน มันคือสัจธรรมที่เรียบง่าย ที่ถูกพิสูจน์ด้วยกาลเวลามันนับพันปี หัวใจของมันไม่ใช่ความฉลาดในการลงทุนที่น่าอัศจรรย์ แต่คือวินัยและความสม่ำเสมอในการปฏิบัติตามกฎที่เรียบง่ายเหล่านี้ วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า ความมั่งคั่งไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันถูกก่อร่างสร้างตัวขึ้น เหมือนการก่อกำแพงเมืองบาบิโลน ทีละก้อน ทีละก้อน จนกลายเป็นป้อมปราการที่ไม่มีวันพังทลาย และเพื่อเปลี่ยนความรู้อมตะนี้ให้กลายเป็นการกระทำแรกของคุณ ผมขอท้าให้คุณรับภารกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหรียญแรกแห่งอิสรภาพ ในวันพรุ่งนี้จงทำสามสิ่งนี้ให้สำเร็จ คำนวณ หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมา แล้วคำนวณว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ในเดือนหน้าของคุณคือเงินจำนวนเท่าไหร่ เขียนตัวเลขนั้นลงบนกระดาษให้ชัดเจน สร้างถุงเงิน เปิดบัญชีธนาคารใหม่ทางออนไลน์ หรือแม้แต่หากระปุกออมสินเปล่าๆมันหนึ่งใบ แล้วตั้งชื่อมันว่า กองทัพอิสรภาพ ให้คำมั่น ตั้งปฏิทินเตือนในวันที่เงินเดือนออก พร้อมข้อความว่า จ่ายให้ตัวเองก่อน โอนจำนวนเงิน บาท เข้ากองทัพอิสรภาพ นี่คือสัญญาที่คุณทำกับอนาคตของตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่การออมเงิน นี่คือการประกาศอิสรภาพจากการเป็นทาสของเงิน คือการวางอิฐก้อนแรกบนกำแพงแห่งความมั่งคั่งของคุณ ถ้าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางสู่การเป็นนายเหนือเงิน กดไลค์เพื่อยืนยันการเข้าร่วมภารกิจ กดแชร์ เพื่อมอบแผนที่นี้ให้กับคนที่ยังหลงทาง กดติดตามเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดคัมภีร์แห่งปัญญาเล่มต่อไป และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกเราว่า กองทัพอิสรภาพของคุณเริ่มต้นด้วยเงินเท่าไหร่ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน